ถ้าคุณเองเป็นคนที่ชื่นชอบกฏแรงดึงดูดและการเสกสร้างเนรมิตอย่าพลาดที่จะฟังคลิปนี้จนจบนะครับวันนี้โอป้านำหนังสือที่ชื่อว่ารหัสศักดิ์สิทธิ์ สามหกเก้า จากนิโคลา เทสลามาฝากกันครับ นิโคลา เทสลาเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เขาได้ค้นพบความลับจักรวาลในตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ สาม หก และ เก้า ซึ่งเขาก็เรียกมันว่ากุญแจสู่เอกภพ และเทสลาเชื่อว่ารหัสนี้คือสูตรสำเร็จในการนำความเข้าใจกับโลกและสามารถนำมาสร้างชีวิตที่ปรารถนาได้อีกด้วย เทสลามีพฤติกรรมหลายอย่างที่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในพลังของตัวเลข สาม หก และ เก้า ไม่ว่าจะเป็นขับรถรอบตึกสามรอบก่อนขับออกไป ใช้ผ้าเช็ดจานสิบแปดผืนในการเช็ดจาน โปรดสังเกตว่า สิบแปด หารด้วย สาม หก และ เก้า ลงตัว และเขาก็ยังเลือกพักโรงแรมเฉพาะห้องที่มีเลขหารด้วยสามลงตัว และแม้กระทั่งห้องที่เขาเสียชีวิตก็มีเลข สามสามสองเจ็ด สามสามสองเจ็ด เท่ากับ สามบวกสาม บวกสอง บวกเจ็ด เท่ากับ สิบห้า และ หนึ่งบวกห้า เท่ากับ หก ซึ่งหารด้วยสามลงตัวได้ เหตุผลที่เขาให้ความสำคัญกับตัวเลขนี้มันเกี่ยวข้องกับหลักคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ธรรมชาติ และความเชื่อในศาสนา ในหลักคณิตศาสตร์ เขาพบว่า Vortex ของ สามหกเก้า แสดงถึงสนามพลังงานที่เชื่อมต่อมิติที่สามและมิติที่สี่ และกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของอะตอมเป็นพื้นที่ว่าง สอดคล้องกับรหัสนี้ โครงสร้างของเวลาก็เกี่ยวข้องกับ สามหกเก้า เช่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน หกสิบ นาที และ หกสิบ วินาที รูปทรงเรขาคณิตอย่างเช่นวงกลมก็มี สามร้อยหกสิบ องศา และสามเหลี่ยมมีมุมภายในรวมกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ผลบวกของตัวเลขก็ลงเอยที่ เก้า ดี เอ็น เอ ในร่างกายของเราประกอบไปด้วยเคมีสามหน่วยก็เกี่ยวข้องกับ สาม หก และ เก้า ในศาสนาก็ปรากฏแนวคิดเรื่องของสาม เช่น ตรีเอกานุภาพ หรือว่ากฎไตรลักษณ์ การเสกชีวิตที่ปรารถนาด้วย สามหกเก้า ประกอบไปด้วย สามคำถามเหล่านี้ ข้อหนึ่ง ฉันอยากจะคือใคร หรือว่าฉันอยากจะเป็นใคร มันเกี่ยวข้องกับการ being ของคุณ ข้อสอง ฉันอยากจะทำอะไร มันเกี่ยวกับความชอบหรือ doing ของคุณ ข้อสาม ฉันอยากจะมีอะไร เกี่ยวข้องกับการครอบครอง หรือว่าความเป็นเจ้าของหรือ having ของคุณ เริ่มต้นที่คุณคือใคร คุณคือใครนั้นคุณอาจจะเริ่มต้นพูดแบบฝรั่งว่า I am แปลว่าฉันคือ เช่น I am a millionaire แปลว่าฉันคือเศรษฐีเงินล้าน หรือบางครั้งคุณก็อาจจะพูดว่า I am rich ฉันรวย บางคนก็แย่หน่อยชอบพูดว่าฉันยากจน ฉันไม่มีเงิน ประเด็นนี้ I am หรือว่าฉันคือ เป็นการกำหนด identity หรือว่าอัตลักษณ์ หรือตัวตนว่าคุณคือใคร หรือว่าคุณเป็นใคร เพราะฉะนั้นความปรารถนาแรกๆของคุณก็คือคุณต้องการเป็นคนรวยไม่ใช่คนจน ถ้าคุณไม่เริ่มต้นกับตัวตนของคนรวย คุณก็จะกลายเป็นคนประเภทอื่น ที่คุณไม่อยากได้นั่นเอง ความปรารถนาที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องการเป็นคนแบบไหน ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างตัวเลือกสำหรับที่คุณจะไปพูดกับตัวเองได้ เช่น ฉันเป็นเศรษฐี หรือว่าฉันคือเศรษฐี ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันคือคนที่มั่นใจในตัวเอง ฉันคือคนที่มีเมตตาและเป็นคนดี ฉันคือคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันคือคนที่กล้าหาญ ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันคือคนที่ใจกว้าง ฉันคือคนที่ซื่อสัตย์ ฉันคือคนที่รักตัวเอง ฉันคือคนที่คู่ควรกับความมั่งคั่ง ฉันคือคนที่มั่งคั่ง ฉันคือคนที่ใจดี ฉันคือคนที่เมตตากรุณา ฉันคือคนใจเย็น ฉันคือคนที่อ่อนโยน ฉันคือคนที่เข้มแข็ง ฉันคือคนที่ภาคเพียรพยายาม ฉันคือคนที่รักษาคำพูด คนจำนวนมากไม่ค่อยคิดจริงจังที่จะเลือกเป็นคนรวยและเป็นคนดีพร้อมกัน ส่วนตัวตนที่ไม่น่าจะเป็นและไม่ควรจะพูดถึงมันก็คือ ฉันจน ฉันขี้เกียจ ฉันขี้ใจน้อย ฉันคิดมาก ฉันขี้กังวล ฉันขี้กลัว ฉันขี้โรค ฉันอ่อนแอ ฉันขี้โมโห ฉันโกรธง่าย ฉันไม่แคร์ใคร แบบนี้เป็นต้นครับ คุณเคยสงสัยไหมว่า แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่คุณต้องการได้อย่างไร โชคดีที่คุณสามารถเลือกเป็นตัวตน หรือว่าคนที่คุณต้องการได้ โดยประกาศคำว่า I am ฉันคือออกมาบ่อยๆ แล้วมันจะยิ่งทรงพลัง เมื่อคุณได้นำเทคนิค สามหกเก้า ไปใช้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เจตนาหรือความตั้งใจ intention คุณต้องการเป็นใคร หรือว่าคือใคร เช่น ถ้าคุณต้องการเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ให้คุณประกาศประโยคที่ชื่อว่า ฉันคือเศรษฐีร้อยล้าน และนี่ก็คือประโยคสำคัญ ขั้นตอนที่สอง เขียนประโยคสำคัญในตอนเช้า สามครั้งลงบนกระดาษ เช่น ตอนเช้า ฉันคือเศรษฐีร้อยล้าน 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 และขั้นตอนที่สาม เขียนประโยคสำคัญในตอนบ่าย หกครั้งลงบนกระดาษ เช่น ฉันคือเศรษฐีร้อยล้าน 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 และจากนั้นขั้นตอนที่สี่ เขียนประโยคสำคัญก่อนที่คุณจะเข้านอน เก้าครั้งลงบนกระดาษด้วยประโยคเดิมเมื่อสักครู่ครับ ขั้นตอนที่ห้า จงทำแบบนี้ติดต่อกันอย่างน้อย สามสิบ วัน เพื่อที่คุณจะปลูกฝังมันลงไปสู่จิตใต้สำนึก และที่สำคัญจงเขียนมันด้วยความรู้สึกเชื่อว่าคุณได้กลายเป็นคนคนนั้นแล้ว ภาพรวมก็คือเจตนาหรือความตั้งใจ ฉันอยากเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ประโยคสำคัญที่ใช้คือ ฉันคือเศรษฐีร้อยล้าน เพราะฉะนั้นตอนเช้าเขียนประโยคนี้ สาม ครั้ง ตอนบ่าย หก ครั้ง ก่อนนอน เก้า ครั้ง ก่อนหน้านี้คุณเขียนสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ต่อไปนะครับ เป็นการเขียนสิ่งที่คุณอยากจะทำ เช่น ข้อหนึ่ง เป็นยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จ โดยทำคลิปวิดีโอสั้นออกมาวันละสามคลิป เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้าน ข้อสอง ผลิตหนังสือคุณภาพที่ยกระดับจิตใจผู้คนให้สูงขึ้น ข้อสาม สร้างธุรกิจในด้านที่ตัวเองถนัด ที่สามารถแก้ปัญหาหรือว่าช่วยให้ผู้อื่นเติมเต็ม หรือว่าสะดวกสบายขึ้น ข้อสี่ สาธิตสิ่งที่คุณถนัด และถ่ายคลิปลงบนโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างผู้ติดตาม และแปลงเป็นรายได้จากยอดวิว ข้อห้า ลงมือทำในสิ่งที่คุณรัก ถ้ายังเป็นอาชีพไม่ได้ ก็ให้ทำงานเดิมไปก่อน และหาเวลาว่างให้มากที่สุดในการทำสิ่งที่คุณรัก ข้อหก ถ้าคุณชอบ คุณก็สามารถเปิดร้านขายของออนไลน์ได้ เพียงแค่คุณหาความรู้สักหน่อย เช่น คุณอาจจะมีร้านค้าใน Shopee Lazada แล้วก็ TikTok ข้อเจ็ด สังเกตว่าตัวคุณมีพรสวรรค์อะไร ก็จงหาเวลาขัดเกลาทักษะคุณให้เฉียบคม ข้อแปด ถามตัวเองว่าคุณอยากจะมอบคุณค่าและรับใช้ผู้คนอย่างไร และเมื่อคุณได้คำตอบแล้ว ก็จงวางแผนแล้วก็ลงมือทำ ข้อหก คุณอาจจะเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น การใช้ เอ ไอ และค่อยๆคิดว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างที่คุณชอบ สำหรับใครที่อยากจะฝึกทักษะการสร้างรายได้ เช่น Passive Income แล้วก็สร้างรายได้จาก YouTube รวมไปถึงการใช้ เอ ไอ ในโปรแกรมสมาชิกของช่อง Motivation Podcast มีสอนนะครับ สมัครเพียงแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้น นอกจากจะมีเนื้อหาพิเศษในด้านของการตลาดออนไลน์ YouTube เอ ไอ และ Passive Income แล้ว คุณก็ยังสามารถโหลด อีบุ๊กได้ฟรีทุกสัปดาห์ และรวมถึงอ่านเนื้อหาพัฒนาตัวเองแบบรายวันได้แบบเรียลไทม์ครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโปรแกรมที่คุณได้ ซี เอฟ เอาไว้นะครับ และรวมถึงเข้าสัมมนารอบสดได้ตลอดอายุการเป็นสมาชิกครับ โอเคครับ มาดูตัวอย่างการเสกด้วย สามหกเก้า ขั้นตอนต่อไป ก็คือการที่เราเนี่ยอยากจะทำอะไร ลองดูตามภาพนะครับ เจตนาหรือความตั้งใจเราอยากจะทำช่อง TikTok ที่ประสบความสำเร็จ ประโยคสำคัญที่ใช้คือ ฉันโพสต์คลิปสั้นบน TikTok สาม คลิปทุกวัน เพราะฉะนั้นตอนเช้าเราก็เขียนว่าฉันโพสต์คลิปสั้นบน TikTok สาม คลิปทุกวัน สาม ครั้งนะครับ ตอนบ่าย หก ครั้ง ก่อนนอน เก้า ครั้ง สมมติว่าสิ่งที่คุณอยากทำอาจจะเป็นนั่งสมาธิทุกวันวันละ สามสิบ นาที คุณก็เปลี่ยนเป็นประโยคที่ว่าฉันนั่งสมาธิทุกวันวันละ สามสิบ นาที ถ้าคุณอยากจะดื่มน้ำให้ได้วันละแปดแก้ว ก็เขียนว่าฉันดื่มน้ำวันละแปดแก้ว และออกกำลังกายวันละสามสิบนาที ทำแบบนี้ในรูปแบบเดียวกันครับ ตอนเช้าเขียนประโยคแบบนี้สามครั้ง ตอนบ่ายหกครั้ง ก่อนนอนเก้าครั้ง ก่อนหน้านี้นะครับเราพูดถึงสิ่งที่คุณอยากจะเป็น และสิ่งที่คุณอยากจะทำ ต่อมาก็คือสิ่งที่คุณอยากจะมี ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เงิน รถ คนรัก ธุรกิจครับ และเราจะใช้เทคนิค สามหกเก้า ในการเขียนเช่นเดียวกัน ตัวอย่างการเสกสิ่งที่คุณต้องการมี เช่น เจตนาหรือความตั้งใจ คุณอยากจะเสกเงินแสนภายใน สามสิบ วัน ประโยคสำคัญที่ใช้คือ ฉันเพิ่งได้รับเงิน หนึ่งแสน บาท ขอบคุณจักรวาล ตอนเช้าคุณก็เขียน สาม ครั้ง ตอนบ่าย หก ครั้ง ก่อนนอน เก้า ครั้ง หรือถ้าเกิดคุณอยากจะมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท ก็สามารถเขียนได้ว่า ฉันตอนนี้มีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทแล้ว ตอนเช้า สาม ครั้ง ตอนบ่าย หก ครั้ง ตอนก่อนนอน เก้า ครั้ง การเขียนแบบนี้สามารถสลับกันได้ครับ เช่น บางวันคุณอาจจะเขียนสิ่งที่อยากจะทำก็ได้ อยากจะมีหรืออยากจะเป็นก็ได้นะครับ ต่อมามาพูดกันเรื่องของ state นะครับ หรือว่าสภาวะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ มันก็จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดกาล เวลาที่คุณพูดว่าฉันรวย มันจะต้องแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือคน ซึ่งตอนนี้ก็คือฉัน ส่วนที่สองก็คือรวย ซึ่งเป็นสถานะที่คนคนหนึ่งไปอยู่ในสภาวะเช่นนั้น เมื่อคุณมีเงินน้อยหรือว่าไม่พอใช้ขาดแคลน คุณอยู่ในสถานะยากจน เปรียบเสมือนกับคุณได้อาศัยอยู่ในเมืองหรือว่านครในความยากจน เป็นเมืองหรือสถานะที่ไม่น่าอยู่เลย คุณจะต้องรู้ตัวและตั้งใจเปลี่ยนสถานะให้ได้ จะได้ย้ายไปอยู่ในเมืองคนรวย เปรียบเทียบแบบนี้พอจะเข้าใจไหมครับ จำไว้ว่าสภาวะหรือสถานะไม่ใช่ตัวคุณ คุณแค่ไปอาศัยอยู่กับมันชั่วคราวเท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องอยู่กับมันไปจนวันตาย โชคดีที่คุณสามารถตั้งใจว่าจะเปลี่ยนสถานะของคุณด้วยเทคนิค สามหกเก้า ตัวอย่างการเปลี่ยนสถานะหรือสภาวะ เจตนาหรือความตั้งใจ อยากจะเปลี่ยนสถานะจากคนจนเป็นคนรวย ประโยคสำคัญที่ใช้ เช่น ชโย ฉันคือคนรวย ตอนเช้าก็เขียนว่า ชโย ฉันคือคนรวย สามครั้ง ตอนบ่าย หกครั้ง ก่อนนอน เก้าครั้ง หน้าที่สำคัญของคุณก็คือ รู้ตัวและเปลี่ยนแปลงไปสู่สถานะที่ดีกว่า บางครั้งเจตนาคุณอาจจะเป็น อยากเปลี่ยนแปลงสภาวะจิต จากคนขี้กลัว กลายเป็นคนมั่นใจในตัวเอง คุณก็อาจจะเขียนว่าประโยคสำคัญนะครับ ฉันคือคนที่มั่นใจในตัวเอง ตอนเช้าก็เขียนว่า ฉันคือคนที่มั่นใจในตัวเอง สามครั้ง ตอนบ่าย หกครั้ง ก่อนนอน เก้าครั้ง เขียนแบบนี้ติดต่อกัน สามสิบ วันครับ จำไว้ว่าเมื่อคุณเปลี่ยนสถานะ คุณก็จะเปลี่ยนชีวิต ต่อมาจะเป็นเทคนิคการนอนหลับของนิโคลา เทสลา เพื่อรับไอเดียอันอัจฉริยะที่จะเปลี่ยนแปลงโลก จินตนาการว่าสมองของคุณเป็นเสาอากาศ ขั้นตอนแรกก็คือให้จินตนาการเสมือนว่าสมองของคุณเป็นเสาอากาศที่สามารถรับพลังงานและความรู้จากจักรวาลได้ เทสลาเชื่อว่าสมองคุณนั้นเป็นเพียงแค่ตัวรับสัญญาณจากแหล่งพลังงานหลักของจักรวาลเท่านั้น มันไม่ใช่ที่มาที่แท้จริงของความคิด เพราะฉะนั้นสมองมีหน้าที่เป็นศูนย์กลางการส่งสัญญาณไฟฟ้า เพื่อควบคุมการทำงานของร่างกายเท่านั้น คุณสามารถเปรียบเทียบการทำงานของสมองได้กับคอมพิวเตอร์ที่ต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เพื่อให้มันสามารถเข้าถึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งก็เปรียบได้กับการเชื่อมสมองเข้ากับข้อมูลมหาศาลของจักรวาลนั่นเอง เทสลาแนะนำให้คุณตั้งเจตจำนงและเจตนาก่อนเข้านอนทุกคืน โดยจินตนาการว่าสมองของคุณนั้นเป็นเสาอากาศที่กำลังปรับคลื่นความถี่เพื่อเข้าถึงสำนึกขั้นสุดยอด หรือว่า unconscious mind และตัวช่วยหนึ่งก็คือการใช้เสียงเพลงบรรเลงช่วยปรับคลื่นสมองได้ ก็อาจจะเป็นเพลงที่ผ่อนคลาย เช่น สี่ สาม สอง ห้า สาม แปด แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าถึงสภาวะผ่อนคลายได้โดยง่าย และก่อนเข้านอน เทสลาก็จะเตรียมสมุดและปากกาไว้ข้างเตียงเสมอ แล้วเขาก็มักจะพบว่าเมื่อตื่นนอนตอนเช้าหรือว่าตอนไหนก็ตาม เขาก็จะมีไอเดียในการประดิษฐ์คิดค้น ที่เขาจะจดบันทึกเอาไว้ใส่สมุดโน้ต และเขาก็เอาไปต่อยอดไอเดีย เพราะฉะนั้นการพกสมุดจดไว้ข้างเตียง จึงเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณจับไอเดียที่ผุดขึ้นมาได้ เพราะตื่นตอนไหนก็สามารถจดไอเดียได้ ยิ่งจดมากเท่าไหร่ สมองก็จะยิ่งสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ได้มากขึ้นเท่านั้น เทสลาเชื่อว่าใครบางคนได้เข้ามาหาเขาในความฝัน เพื่อมอบไอเดียอันล้ำค่า แต่แท้จริงแล้วใครบางคนนั้นก็คือสำนึกขั้นสูงหรือว่าจิตใต้สำนึกที่เชื่อมต่อมาถึงเขานั่นเอง หากฝึกฝนเทคนิคนี้ไปเรื่อยๆ คุณก็จะค่อยๆเปิดประตูเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัดของจักรวาลได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเชื่อมต่อได้ คุณจะได้ความรู้ที่คุณไม่รู้ได้ เหมือนกับการที่คุณดาวน์โหลดข้อมูลมากมายจากแหล่งความรู้โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวเชื่อมนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณเองมีเจตจำนงอะไร เช่น แก้ปัญหาในชีวิตตอนนี้ เรื่องเงิน งาน ความรัก ก็ขอให้ลองใช้เทคนิคนี้อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน เทคนิคการขอไอเดียจากจักรวาล ก่อนอื่น คุณจะต้องมีความชัดเจนว่า คุณต้องการไอเดียจากจักรวาลเพื่อแก้ไขปัญหาอะไร เช่น ถ้าคุณอยากจะมียอดขายเดือนละ หนึ่งล้านบาท คุณก็อาจจะพูดกับจักรวาล ตอนกำลังเข้านอนว่า จักรวาล ฉันไม่รู้ว่าจะทำยอดขายเดือนละหนึ่งล้านบาทได้อย่างไร โปรดมอบไอเดียเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฉันด้วย ดังนั้นขั้นตอนก็คือ ข้อหนึ่ง เตรียมสมุดและปากกาคุณให้พร้อม พร้อมที่จะจดข้อมูล เวลาที่คุณได้ตื่นขึ้นมา ข้อสอง เข้านอนและพูดกับจักรวาลว่าคุณต้องการไอเดียมาช่วยแก้ปัญหาอะไรสักอย่าง จะเป็นอะไรก็ได้ เช่น ปัญหาหน้าที่การงาน เรื่องเงิน ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ปัญหาสุขภาพ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกมาแค่ทีละหนึ่งเรื่องเท่านั้น และพูดในลักษณะขอไอเดีย เช่น จักรวาลจ๋า ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยอดขายเดือนละหนึ่งล้านบาทได้อย่างไร โปรดมอบไอเดียเงินล้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฉันด้วย ขอบคุณครับ จากนั้นข้อสามครับ ปล่อยวางความคิดและเข้านอนได้เลย โดยที่คุณพร้อมจะจดเมื่อคุณตื่นขึ้นมา เช่นไปเข้าห้องน้ำหรือว่าอาจจะตื่นนอนก็ได้ ถ้าคุณตื่นกลางดึกให้ฝืนที่จะไม่นอนต่อ แต่ให้จดอะไรก็ตามที่คุณนึกได้ลงไป แล้วค่อยนอน ข้อสี่ ทำแบบนี้ทุกคืนเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คืน ข้อห้า อ่านทบทวนสิ่งที่คุณจดสะสมว่าคุณสามารถปฏิปต่อไอเดียที่จะนำไปใช้ได้หรือเปล่า บางคนถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มยอดขายก็อาจจะถามจักรวาลว่า จักรวาลที่รัก ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ยอดขายถึงจะกลับมาดีกว่าเดิม หรือว่าเท่าเดิม แต่ฉันแน่ใจว่าคุณรู้ทางออกของปัญหานี้ จักรวาลที่รักได้โปรดมอบไอเดียเงินล้านให้กับฉันด้วย ขอบคุณ ขอบคุณ จากนั้นคุณก็ปล่อยวางความคิด และปล่อยให้ตัวเองหลับไป แล้วก็เตรียมสมุดปากกาให้พร้อม ต่อมาจะเป็นเทคนิคที่คุณจะใช้มันปรับปรุงการเงิน แน่นอนว่าทุกคนอยากจะมีการเงินที่มากขึ้นและดีขึ้น มาดูขั้นตอนกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกเป้าหมายทางการเงินหนึ่งข้อซะก่อน ให้เขียนสิ่งที่คุณอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น อยากจะได้ลูกค้าใหม่ อยากจะเลื่อนตำแหน่งหรือว่าปรับเงินเดือนเพิ่ม อยากจะปลดหนี้สิน อยากจะลงทุนใหม่ๆที่น่าสนใจ อยากให้คู่ครองได้งานใหม่ที่ดีขึ้น อยากขายบ้านหรือว่าทรัพย์สินได้ในราคาที่ต้องการ คุณสามารถเขียนได้มากกว่านี้นะครับ จากนั้นให้คุณเลือกมาอย่างน้อยหนึ่งอย่าง แล้วเริ่มทำ ถ้าเกิดว่าคุณได้ผลก็ค่อยเปลี่ยนเป็นข้อใหม่ได้นะครับ เลือกมาหนึ่งอย่างก็พอในตอนที่ทำ ขั้นตอนที่สองครับ เขียนเช็คเพื่อเป็นสื่อเจตนาการ ต่อมาครับ ให้นำเช็คที่ยกเลิกมาแล้วมาเป็นเครื่องมือช่วยคุณในการเจตนาการ คุณอาจจะดาวน์โหลดเช็คแบบนี้จากอินเทอร์เน็ตก็ได้ จากนั้นให้คุณเขียนจำนวนเงินที่คุณอยากได้ และสิ่งที่ทำให้คุณได้เงินจำนวนนั้นมาลงในช่อง memo หรือช่องบันทึก เช่น ฉันได้รับค่าคอมมิชชั่นจากลูกค้า หนึ่งแสน บาท หรืออาจจะเขียนเช็คที่สั่งจ่ายจากธนาคารแห่งจักรวาลที่มอบให้กับคุณ ถ้าคุณคิดไม่ออกว่าเงินจะมาทางไหน ให้เขียนลงบนสมุดสามครั้งว่า ฉันได้รับค่าคอมมิชชั่นจากลูกค้าใหม่ หนึ่งแสน บาท ฉันได้รับค่าคอมมิชชั่นจากลูกค้าใหม่ หนึ่งแสน บาท ฉันได้รับค่าคอมมิชชั่นจากลูกค้าใหม่ หนึ่งแสน บาท การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพความมั่งคั่งได้ชัดเจนมากขึ้น เหมือนกับนักแสดงที่ชื่อว่าจิมแคร์รี เขาเคยเขียนเช็คให้กับตัวเองจำนวน สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และสุดท้ายเขาก็ได้รับเงินก้อนนี้จริงๆ จากค่าตัวจากหนังที่เขาแสดง ขั้นตอนที่สามครับ อ่านมันดังๆ หกครั้งต่อวัน ด้วยการอ่านทบทวน หก ครั้งนั้นจะช่วยคุณโฟกัส จดจ่อ และประหยัดเวลาในการเขียนมากขึ้น ขั้นตอนที่สี่ ฝึกเข้าสู่พลังงานในความมั่งคั่ง ต่อไปคุณจะฝึกเข้าสู่คลื่นความถี่ และพลังงานของความมั่งคั่ง ด้วยการที่ฝึกจินตนาการวันละ เก้า ครั้งต่อวัน ครั้งละ สามสิบ วินาที ให้คุณทำตามขั้นตอนนี้ครับ ข้อหนึ่ง มองเช็คที่อยู่ตรงหน้าคุณ แล้วหลับตาลง สอง จินตนาการให้เห็นภาพตัวเองในฉากเหตุการณ์ที่ได้รับเงิน รู้สึกดีใจและตื่นเต้น สาม ให้อยู่กับความรู้สึกว่ามีมันแล้วราว สามสิบ วินาที สี่ ถ้าเผลอหลุดออกจากภาพนั้น ก็ให้คุณลืมตาขึ้นมามองเช็คอีกครั้ง แล้วก็หลับตาทำอีกครั้งหนึ่ง ข้อห้า ลืมตาแล้วเว้นช่วงเวลาตามสมควร แล้วกลับมาฝึกจินตนาการจนกว่าจะครบ เก้า ครั้งต่อวัน การฝึกอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับความมั่งคั่ง และเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตได้มากขึ้น ขั้นตอนที่ห้า โปรแกรมความคิดใหม่ ด้วยการที่คุณฝึกอย่างน้อย สามสิบ วัน แนะนำให้คุณฝึกตามขั้นตอนทั้งหมดนี้อย่างน้อย สามสิบ วัน เพราะว่าการทำซ้ำๆเป็นประจำ จะช่วยให้สมองเกิดการเปลี่ยนแปลง สร้างเครือข่ายประสาท และวงจรความคิดใหม่ ที่เชื่อมโยงกับความมั่งคั่ง วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า เมื่อเราฝึกทำพฤติกรรม หรือว่าฝึกความคิดใหม่ซ้ำๆ สามสิบ วัน สมองก็จะปรับตัว เซลล์สมองต่างๆ เส้นใยประสาทต่างๆ จะเชื่อมต่อกันใหม่ กลายเป็นโปรแกรมและเป็นวงจรความคิดที่เข้มแข็งขึ้น ดังนั้นยิ่งคุณฝึกทำซ้ำมากเท่าไหร่ สมองก็จะยิ่งชินกับการคิดถึงเงินและความสำเร็จ จากนั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายถ้าเกิดว่าคุณฝึกซ้ำบ่อยๆ ต่อไปจะเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ สรุปสั้นสำหรับขั้นตอนการเงินนะครับ เลือกหนึ่งเป้าหมายทางการเงินที่คุณอยากจะเห็นผลลัพธ์ ใช้เช็คเป็นสื่อในการจินตนาการ โหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ อ่านทบทวนดังๆวันละหกรอบ ฝึกเข้าสู่สภาวะมั่งคั่ง เก้า ครั้งต่อวัน จินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการ ครั้งละ สามสิบ วินาที โดยเห็นภาพความสำเร็จตามฉากเหตุการณ์ที่คุณได้สร้างในหัวขึ้นมา ทำต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ วัน เพื่อสร้างความคิดใหม่ ที่เชื่อมโยงกับความร่ำรวย จากนั้นก็แค่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ วิธีการนี้เองครับ จะทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างอัศจรรย์ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ มาถึงช่วงท้ายของพอดแคสต์แล้วนะครับ สำหรับคนที่อยากจะมี จะเป็น หรือว่าอยากทำ หรือจะเป็นเป้าหมายด้านการเงิน ลองเขียนเป้าหมายของคุณอย่างน้อย หนึ่งข้อใต้คอมเมนต์กันครับ อย่าลืมนำแนวคิดเหล่านี้ไปใช้กันนะครับ และเมื่อกี้นะครับโอป้าก็เอาแบบฝึกหัดขึ้นหน้าจอให้ ลองย้อนกลับไปดูได้ครับ แล้วก็ลองทำทุกวัน ใครได้ผลดีอย่างไรก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอดไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ